ใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆ กับ Brother ดี ซี พี ที สี่ สาม ศูนย์ ดับเบิลยู กดปุ่ม Wi-Fi สาม ครั้ง จากนั้นกดปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส จากเราเตอร์ของคุณ เพื่อให้ปรินเตอร์เชื่อมต่อกับเราเตอร์ของคุณ กดปุ่ม Copy Shortcut พร้อมกับปุ่ม Wi-Fi เพื่อให้เครื่องพิมพ์ปล่อยสัญญาณที่จะมี เอส เอส ไอ ดี ของเครื่องและ Password กดปุ่ม Mono Copy พร้อมกับปุ่ม Wi-Fi เครื่องจะปริ้น Report Network ออกมา ซึ่งจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ Network ทั้งหมด ทดสอบปริ้นผ่านมือถือจากแอป เชื่อมสมาร์ทโฟนเข้ากับ Wi-Fi Direct เพียงเท่านี้เราก็สั่งปริ้นผ่านมือถือได้แล้ว สีสดความละเอียด หนึ่งพันสองร้อย คูณ หกพัน ดี พี ไอ รับประกันนาน สอง ปี หรือ สามหมื่น แผ่น